ขอเจริญพรให้อาหารไก่ นะแล้วก็บังเอิญเห็นรูปปั้นหนุมาน ก็นึกถึงลิง ก็นึกถึงคำว่าเชือดไก่ให้ลิงดู นะเชือดไก่ให้ลิงดูแต่นี่เราเลี้ยงไก่ให้ลิงดู ถ้าเชือดไก่แล้วลิงเห็นลิงก็คงจะกลัวนะคำนี้ก็เป็นคำที่ประมาณว่าทำโทษคน ทำโทษคนที่ทำความผิดเพื่อให้คนทั้งหลายเกิดความกลัว แต่ก็ อาจจะทำให้เห็นความโหดร้ายแต่ถ้าเราให้ความเมตตาให้โลกเห็น นะโลกก็จะเกิดพฤติกรรมเลียนแบบเรื่องของความเมตตาเลี้ยงไก่ให้ลิงดู นะลิงก็จะเกิดความรู้สึกว่า เมื่อเรามีเมตตาต่อกันและกันก็เกิดพฤติกรรมเลียนแบบของความเมตตาถ้าข่าวทุกข่าวในโลกนี้มันเป็นข่าวที่ว่าเราแบ่งอัตราส่วนของข่าวคนดีๆคนที่มีเมตตาคนที่ประเสริฐเนี่ยสัก แปดสิบ เก้าสิบ สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็เชือดไก่ให้ลิงดูสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คงจะเป็นเหตุที่ทำให้สังคมเกิดพฤติกรรมเลียนแบบคนดี งั้นถ้าเราจะเชือดไก่ให้ลิงดูก็คงจะได้แต่ให้เป็นสัดส่วนที่น้อยหน่อยก็คือ เรื่องของคนเก๊ๆให้ออกสื่อให้น้อยที่สุด นะเรื่องของคนดีๆต้องออกสื่อเยอะๆนะเลี้ยงไก่ให้ลิงดูนะให้ไก่เกิดความ รู้สึกชื่นใจนะก็อุปมาเหมือนกับว่า นะสังคมของเรามีความเมตตาต่อกันและกันลิงก็เกิดความรู้สึกปลื้มใจภูมิใจแล้วก็อาจจะเกิดพฤติกรรมเลียนแบบจากลิงกลายมาเป็นความไม่ซุกซนเท่ากับไก่ก็ได้ นะก็คงจะเป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆกับการ หุงข้าวไก่เช้านี้ ต้องพยายามนั่งนิ่งๆงั้นไก่ไม่มา ปกติก็ ก็ให้อาหารอยู่แล้วแต่ก็ถ้าจะได้แบบนี้ก็ค่อนข้างยากนิดหนึ่ง เลี้ยงไก่ให้ลิงดู ก็จะเป็นการดีให้สังคมเห็นคนดีๆเยอะๆ ขอเจริญพร มาเร็ว แหมลูกเจี๊ยบลูกไก่นี่จะรอดไหมเนาะ นะจะรอดหรือเปล่า เหี่ยวมาทุกวัน